<coughs> ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผม InGamer และเกมที่ทุกท่านกำลังรับชมอยู่ขณะนี้คือเกม The Last Remnant นะฮะ เศษชิ้นส่วนสุดท้ายนั่นเอง โอเค เราก็จะมา New Game กันเลย ปั๊บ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 โอเค ไม่น่ามีปัญหาอะไรจัดเลย30 frame rate ต่อวิ โปรแกรม Fab Square Enix Square Enix ที่ขึ้นชื่อก็จะเป็นพวกตระกูล Final Fantasy นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเกมแนวแบบ Turn Based ไม่มีค่าเลเวล มี skill ที่เรียกว่า Art นะ คุ้นๆเหมือน Sword Art Online เรื่องราวเริ่มขึ้นมาในป่าแห่งหนึ่ง เธอไปไหนเนี่ย
これはイリーナが好きな。
อะไรเนี่ย เอลีน่า นี่มันดอกที่เอลีน่าชอบนี่ และสิ่งที่ปรากฏพบเห็นตรงหน้าคือ สงคราม นั่นเอง ซีนแบบนี้ Square Enix เขาชอบนะฮะ
戦か？
นี่มันบ้าอะไรกันเนี่ย เอาจ้อด้วยหน้าตาแลดูเหมือนปืนใหญ่ ตุ้ม แล้วก็ขึ้นโลโก้ The Last Remnant อ้าว ไงมันล้มแบบนั้นเรา เจนโบเลย อะไรเนี่ย ไอ้ปืนนี่พร้อมแล้ว โอ้ มนุษย์แมว เผ่ามิควอตี้
準備が整いました。
อะไรที่ พร้อมแล้วครับท่าน
勝利を我が手に。
Victory shows อะไรแด่ชัยชนะของอะไรสักอย่าง
あれは。
What is that? นั่นอะไรเนี่ย อิลีน่า ก็คือเนื้อเรื่องนะฮะ พระเอกของเราเนี่ย ตามหาน้องสาว ใช่ไหม น้องที่ชื่อว่าอิลีน่า แล้วก็ไปเจอกับผู้หญิงคนเมื่อกี้ ซึ่งหน้าตาคล้ายกับน้องของตัวเองนะฮะ โอ้โห แม่งโคตรแมน วิ่งฝ่าสนามรบ เพื่อไปหาบุคคลที่หน้าตาคล้ายน้องตัวเองนะฮะ สิทคอนบาวานี่ Battle Control อันนี้ก็น่าจะเป็นโหมดฝึกการต่อสู้ A B อันนี้ผมก็ไม่ได้ใช้จอยนะ ผมใช้คีย์บอร์ดอยู่ แล้ว A กับ B มันตัวไหนเนี่ย Attack Attack with Mystic Art Combat Art ลอง Combat Art ดูดิ โอ้ อัดตัวแถวหน้าก่อนเลย Combat Art อัดไปเลยใช้ Combat Art อัดไป เอ๊ะ ลุย Enter คือ A นั่นเอง
この敵を叩く。
ตู้ ดาเมจ 6S
敵を侮るな。
134 เฮ้ย ลบ ลบ
横から行くのもいい。
เป็นเกม Turn Based ที่ไม่มีเลเวลนะฮะ เกมนี้ ใช้ระบบที่เรียกว่า Battle Rank ส่วน skill ในเกมนี้จะเรียกว่า Art นะครับ เฮ้ย เสียง Facebook ลืมปิด Enemy นี่ไง นี่ไง ผู้หญิงที่เหมือนกับเอลิน่า Deadlock มนุษย์แมวสี่แขน On Speed อ๋อ โจมตีกลับ เฮ้ย ลบ นี่ อ๋อ เวลาจะดูแพ้ดูชนะก็คงดูไอ้เรทข้างบน มอนเรียว ถ้าอ่านไม่ผิด อะไรเนี่ย รับว่า What's M she was Girl Block อ่านถูกไหมเนี่ย รู้สึกว่าตอนนี้เหมือนจะใช้ไอ้ปืนใหญ่อันเมื่อกี้ที่เราเรียกมาหรือเปล่า นะ ไม่ใช่ปืนใหญ่อันเมื่อกี้ เอ้ย หรือใช่ ใช่ งง นี่คือสุดยอดอาวุธ frame rate แลดูกระตุก ใส่ไปแล้ว ulti skill โหรอดมาได้ไงวะเนี่ย แลดูจะมีปริศนาที่สร้อยคอ
おい
เฮ้ย
エリーナ。
Irina
あれ、
ฮะ
おばさん誰？
เธอเป็นใคร
貴様一体何者だ。
เดี๋ยว ฉันสิต้องถามแก้
何者って。
เดี๋ยวสิ ถ้าเกิดแปลผิดแปลถูกยังไงก็ขออภัยนะฮะอ๋อ ตกลงมาในถ้ำ Lady and
ブロクターか。
อ่านไม่ทันเฮ้ย
大丈夫だ。
ไม่เป็นไร
向こうに光が見える。
I can slide ฉันเห็นแสงอยู่ตรงนู้น
そこから出る。
มันน่าจะเป็นทางออก ถ้าเกิดเสียงเกมไม่เบาไปก็ผมปรับเสียงให้เป็นภาษาญี่ปุ่นไว้นะฮะ เดี๋ยวสิ อะไร Lady คุณหญิงอ่ะ
ゲイボルグの攻撃で地面が陥没。
The บอก has down
地下の洞窟へ落下、それだけだ。
anything else about
洞窟？
ถ้ำ
幸い出口は近いか。
ดูเหมือนทางออกจะไกลอยู่
ちょっと待てよ。
เดี๋ยวสิ ฟังฉันก่อน เฮ้ย
心配するな。ここを出たらたっぷり話を聞いてやる。
Whatever you have say นั่นคืออะไรวะ
覚悟しておくんだな、密偵め。
Buster to spy
俺が密偵？
เอ๊ะ อะไรหมายถึงสายลับนะ
なぜあの戦場にいた。
จริงอะจริง
我らが戦力を探りに来たのだろう。
มันดูฉลาดกว่า ถ้าเกิดไม่เข้าไปในพื้นที่สนามรบนะ
俺は妹をイリーナを探してただけだ。
เดี๋ยวสิ
イリーナ？貴様の名は？Rush・Sykes。Rush・Sykes。
妹を探していると言ったな。何があった？
นี่ฉันดูเหมือนน้องสาวของเธอ
いえ。
พูดสิ
俺たちはユラム島で暮らしていた。
ออมิส
イリーナ！父さんと母さんから手紙だ。
แพ็กเกจฟอร์ม
どうせ研究が長引いて
พัสดุจากพ่อกับแม่นะฮะ
帰れないとか言うんでしょ。
<laughs> 何すねてんだよ。ビジストーンだ。待ってね。
This means โอ้
よう Rush、イリーナ、
Rush
二人とも元気でやってるか。父さんと母さんはエリシオンのアカデミーで充実した日々を送ってる。以前から続けていた研究に新しい発見があったんだ。
F
もっともそのせいで研究が長引き、
Raspberry
すぐには帰れなくなったんだが。
S Long
ほら、やっぱり。
だからあなたたちにもエリシオンに来てもらおうと思って。
Father cheese five
ほんと勝手なんだから。
この発見はレムナントの新しい利用法につながるはずだ。
Cheers นั้น
そうなれば人々の暮らしはより。
เศษ ชิ้นส่วนเปลี่ยนโลก
お前たちのことが先だ。
อ๋อ เรากำลังจะเปลี่ยนโลกให้ดีกว่าเดิม
すまない。寂しい思いをさせてしまった。
This is wrong
あなた、録画時間。
ช่องนั้น
ああ、それでだ。そちらに迎えを送る。
準備しておいてね。
Better start
ラッシュ、イリーナを 頼むぞ。
Rush to after your sister alright.
二人とも体に気をつけて。
また。
<laughs> 時間切れか。父さん喋りすぎだよ。不安なのか？
うん。
อืม
私、この島から出たこ と ないから。
ไม่ be of this long
うん。でも大丈夫。
I be fine ไม่เป็นไร
もうすぐみんなで一緒に暮らせるから。
そうだな。
え？
เรื่องราวก็ประมาณว่า พ่อกับแม่กำลัง ทดลองเกี่ยวกับ Remnant เศษชิ้นส่วนอะไรสักอย่าง โอ้ โอ้นี่
離して。
นี่คะ ปล่อยฉันนะ หลบปุ๊บชุบ โอ้ รู้สึกพระเอกน่าจะชื่อว่า Rush Hand of me
やめて、お兄ちゃんを離して。
อ๋อฉันไม่ยอมไปอยู่คนเดียวหรอก
処分しろ。
ไอ้นี่มันเป็นใครนี่ และแล้วก็สลบ อ้าว ยังไม่ตาย และแล้วก็กลับมาสู่ปัจจุบัน
突然空飛ぶ
Attacking design
化け物が襲ってきて、
on this
妹のタリスマンが不思議な光を放った。
ฮะถูกโจมตีโดยอสูรบินได้
わからん。そんな話を信じろと？
Shield do you think สงบ
嘘じゃねえって。
ทั้งหมดมันจริงนะ
ともかく、
Whatever first thing first we need
まずはここか ら 出るぞ。お前も一緒に来い。
to งั้นอย่างแรกเราก็ต้องออกไปจากที่นี่ให้ได้ก่อน Emma has joined party Emma เข้าร่วมปาร์ตี้เราแล้ว เป็นยังไงบ้างโอเค อันนี้ปรับค่าคุยได้ What is that? นั่นอะไรน่ะ This is just the child remnant อะไรเนี่ย remnant เศษชิ้นส่วนบางอย่าง uncommon งั้นฮะ เศษชิ้นส่วนเนี่ย Discover a number thing inside มีอะไรสักอย่างข้างใน What do you mean? หมายถึงอะไร บิน Remnant uses gesture from hand ask the truth inside ภายในอะไรสักอย่าง sample enough นี่ Summit about first โอเค มีอะไรอยู่ข้างใน Bronze Sword โอเค กล่องๆแบบนี้รู้สึกจะเรียกว่าบลินเป็นเศษชิ้นส่วนอย่างหนึ่ง A source suppose you can keep that quite use it. Okay. Main hand of hand source ไม่มีอะไรใส่แล้ว โอเค ดูต่อ Y party menu save ไหนว่า party menu นี่ว่า Emma ลองซอส Emma แท็ก ดู อ๋อ Emma นี่จะมี art ของดาบคู่ skill ดาบคู่อยู่ โอ้ย งง พบสตู เงียบก่อน What is what for fighting จะสู้เหรอ Yes, monster look like we are last time before stop โอเค อะไรเนี่ย RT monster down icon อยากกลับไปคุยอีกรอบ ว่าได้รออะไร รอ for early อะไรรีบซื้อมันจบ RT นี่มันปุ่มไหนเนี่ย อุ้ย We are cross days spot เดี๋ยว RT ปุ่มไหนวะ จิ้ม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 ชิปป้า เฮ้ย RT หาย เฮ้ย เจอแล้ว ปุ่มอะไรเนี่ย เฮ้ย เมื่อกี้ปุ่มอะไรวะ H F G G เหรอ F F ปุ่ม F โอเค ฮัลโหลครับ <coughs> หากันอยู่ตั้งนานที่แท้ปุ่มที่ต้องกดคือ Space Bar นั่นเอง กด F ล็อกเป้า กด V กำหนดเป้าหมายจู่โจม แล้วก็กด Space Bar เพื่อเข้าสู่ Battle Menu Battle Command สั่งการการโจมตี X ปุ่มตัว X มันให้โจมตีเลย เริ่มการโจมตี turn หนึ่ง
こいつらを叩くぜ。
Deadlock 17 damage คิวคู่ ได้ 88 damage ฮิวเหรอ น้องใช้โจมตีไป โจมตี วิลบ
甘いな。
จบ turn ชนะ Battle Rank ระดับหนึ่ง จบเรียบร้อยไปต่อ งงตั้งนาน
ん？なんだ？
เกิดอะไรขึ้น โอ้
こんな奴がいたとは。
Was this
気をつけろ。
yourself ไฟมันเลย <coughs> มอเร มออ๋อ ไอเกตข้างบนที่ว่ามี Allied กับ Enemy นี่จะเป็นตัว rate บอกความแตกต่างของระดับการต่อสู้ ชาร์จ ดูซิว่าถ้าชาร์จแล้วจะเกิดอะไรขึ้น
こいつらを叩くぜ。
โอเค ชาร์จ ตุ๊บ หลบได้
よし。
โอเค เราก็หลบมันได้
俺の邪魔はさせないぜ。
อะไรเนี่ย Pay it by อันนี้ อะไรไม่รู้ วิ่งมั้ง อาร์ต โจมตีด้วยอาร์ต เฮ้ย What is this power นี่มันพลังอะไรกันเนี่ย เฮ้ย โอ้ skill อะไรวะเนี่ย ใช้ดาบตั้งนานไม่ตาย หลบได้ทุกนัด วิ่งเข้าไปชกแป๊บเดียวตายแหม
光を放つタリスマンの話は本当だったか。
เชลแมน
ダビッド様。
ท่าน my lord
私のためにこんな ところまで。
not have come all the way to
申し訳ありませんでした。
yes
お前が無事でよかった。
see yourself to the guy ไม่ต้องอะไรแล้ว
彼は？
แล้วนั่นใครนะ
サイクス博士の息子だそうですが。
Carmel Son ด็อกเตอร์ของไซกี้ ลูกของด็อกเตอร์ไซกี้
わかった。
เห็นแล้ว
アスラム四将軍が一人、
I'm Toga
トルガルと申す。
ฉันชื่อทอกา อะไร
我が主
อ่านไม่ทัน
アスラム公爵閣下よりお礼の言葉がある。
Sir of Atom
こちらへ参られよ。
Step forward มานี่สิ Step forward
我がエマ・ハニウェルを 助けてく れたことも
I will help you know this action
感謝する。
of the
貴公の妹のことだが、賊が我がアスラム領内に逃げ込んだとあれば見過ごすわけにはいかぬ。
So sister cannot turn
アスラムまでご足労願おう。
Accompany
は？
ฮะ
つまり公爵閣下は貴公の妹探しを手伝う とおっしゃ っているのだ。
Your search for your sister หาน้อง โอ้
大丈夫だ。
ไม่เป็นไร
俺、空飛ぶ光を追いかけてここまで来たけど、この先どうしたらいいかわからなかったんだ。でもあんたみたいな偉 い人が助けて くれるなら
ขอบคุณมาก Another guy your backing me up.
なんとかなるかもしれない。
This working.
ありがとう。
ขอบคุณมาก
俺はラッシュサイクス、
ฉันชื่อ
ラッシュでいい。あんたは？
ลัสกี้
アスラム公爵
ฉันดาวิด
ダビッド・ナッサウだ。
เน
ダビッドで構わん。
เนไซ
ありがとう、ダビッド。
อ่านลำบากกันจริงๆ
ではアスラムへ戻って情報を集めるとしよ
Let's turn งั้นต่อไปเราไปแอตลัม
う。全軍直ちにアスラムに帰還する。
อัตลัมคือเมืองที่เราจะไปเป็นที่ต่อไป
ダビッド、早く行こうぜ。
อ๋อดาวิด let's go ดาวิดมาเร็ว
いい加減にしろ、こ の無 礼者。アスラム公を呼び捨てにするとは何事か。
Let's help you
なんだよ、別にいいだろ。
อัตลัม
意外と単純でしたな。
It's easy simple to say.
これならば。
まだわからんさ。
In harvest to ปริศนามันอยู่ที่สร้อยคอ <coughs> เราก็จบ part แรกกันเพียงเท่านี้นะฮะ แปลผิดแปลถูกยังไงก็ขออภัยกันไว้ด้วย แล้วก็เตรียมตัวพบกันกับ part ต่อไปนะฮะ